ไอติมมาแล้วครับ
อ่ะ
อัดแล้วละอัดแล้ว
อะไรมันเป็นใบไม้เจริญเติบโต
ติมมาแล้วครับ หึ
ว่าภาพของไม่เรียนไง ถ่ายก็ออกเฟซกันเลยยืมไอพอดเพื่อนเล่นเลย
ไง
ระหว่างไอติมส้มกับไอติมนี่จะเลือกใคร
วายไอ้ส้มก็มีโคล่าก็มี
เลือกโคลา
เอ้ยหนูชอบกินโคล่า
เอ้ ย
ส้มล่ะส้มล่ะ ไงส้มก็กิน
กินก็ได้
ว้าย
อุ้ยเย็นเย็น
อืม อ่า
พอแล้วอ้วน
กระทบนะ
ใช่
อือหือ
เลิกเรียนทับแป้งมาบ้าง แล้ว
ถ้าตอนบ่าย ทำไมเหรอ ยังไม่หายเหรอ
ทำไม
อุ้ยเย็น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 
ว้าว
อ้าย
อ๋อถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยว ให้หมดแล้ว นะ เอ้ยไม่ชอบส้มอ่ะชอบโค้กอ่ะ วิตามินซีลูก
เสียวฟัน
มันไม่ชอบ
จะชอบกิน โคลามากกว่า